กินเหลือแล้วมาขอโทษ ที่เราแพ้กูเนาะ เราฮุบขี้ดินทราย
ยังอยู่ท่งนาสาววันเหมือนเดิมพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนสายๆ เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วล่ะเนาะ สิเที่ยงแล้วเนาะ แต่ว่ายังวนเวียนวนเวียนอยู่กับข้าวเตี้ยนี่แหละ ไปมาได้นั่งเกี่ยวพี่น้องเอ้ย จนสิได้นอนแล้วนี่นะ เฮ็ดบาป
สวัสดีจ้ะค่ะ
เฮ็ดบาปกับแม่เฒ่าข่อย จนได้นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยว โอ้ย เจ้าของนาก็บ่พาขึ้น แม่เฒ่ามาลาจ่มอยู่
อย่าเอามาใส่จ้า
เบิ่งแน่พี่น้อง นั่ง เจสี
กำลังลกกา
สวรกกา ข้าวก็เฮ็ดตะมุตะมิคือผู้เจ้าเนาะ ข้าวก็ตะมุตะมิเป็นตาแพงโพดแหม
ก็สบายปานนั้นแล้ว ลกกากันรถนั่งลกแล้ว
จะว่า
น้ำก็ยังมานั่งอยู่
ข้าวถืกภาคได้อีภาค
ข้าวถืกภาคนะ หัวหน้าหน้าอีภาค บักภาคมันกินบ่ มันก็เลยเป็นข้าวเตี้ยบัดนี้
นาอีภาค เกี่ยวอีภาค แกอีผีเผา
นั่งเกี่ยวแล้วบาดนี้ ล่าสุด โอ้ พ่อเฒ่าเราไปเกี่ยวอยู่บนสูงพุ้น เขาเอิ้นคนสลาด
ไว้คนโง่เกี่ยว
แล้วก็นั่งเกี่ยวคือกันนะ แล้วก็นั่งเกี่ยวบ่
นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยวโลด
ขาก้มก็เจ็บแอว
ใช่ แต่ว่ามันบ่มีหญ้าเนาะ เขาสั่นละพอแห้งเป็นเรือ
ตัวใดมันเตี้ยก็ปะไว้ให้ผู้เจ้าเขาเจ้าได้ มันจั่งบ่เจ็บแอว ผู้เจ้าเขาเจ้าเกี่ยว พอดีกับเขาเลย ผู้สูงก็ไปเกี่ยวบ่อนสูง
อย่าเอาไปยำป้อนลูกเด้อ ข้าวพันธุ์นี่นะ มันสิบ่ใหญ่ลูกนะ
เออ เขาก็ว่าอยู่
เด้อ ลูกน้อยลูกหยังก็ได้
วัน ขายเบิดเด้อนี่นะ ท่งนี่นะ เจ๊สีว่าอย่าเอาไปยำข้าวป้อนลูกเด้อ มันสิบ่สูง <laughs> มันสิบ่ใหญ่ เออ คันได้ลูกก็ได้อย่าเอาไว้ ขายเบิดโลด
กล้าเดี๋ยวจะว่าแล้วตอนดำน่ะสูงกว่านี้ ตอนดำน่ะนะ เพื่อสิแล้วให้มันใหญ่
นั่งเกี่ยวว่ะเดี๋ยว
บ่สมกับดำ
นั่งก็เรียงแถวรับทราบเลยบัดนี้ ลงมารอบสวยพี่น้อง ก็ได้สามไฮ่ สาวน้ำนี่แหละเจ็บแอว มันอยากติดฟากแน่พี่น้อง เหมือนเขาแล้วมันเม็ดขาว เม็ดลีบหลาย ติดฟาก แต่ไฮ่นี่แหละเป็นแฮง เจ้าขึ้นเบิดแล้วบ่ เสียงจักรคือเสียงเซาสนั่นนะ เสียงจักรคือสิเงียบๆ แล้วจักรตัดข้าว
แต่ว่ามื้อเดียวแล้ว
บ่แล้ว แล้วตัดได้สองไฮ่แล้วก็นั่งพัก เขาเจ้าเฒ่าแล้ว <laughs> บ่ไหว มันก็ซ้าคือเก่าแล้ว บัดเอาไปมาก็พอเกี่ยวแล้ว
ป๊าด ตัวนี้
คนก็เมื่อยเนาะ แกงไปแกงมาเจ็บแอว
แอม
เบิ่งนะ
แมงวัน
นี่ก็นาเฮือเขาเจ้าพี่น้อง
ใครเคยเห็นแมงมันสีนี่
นี่ไส
นี่
ว่าแม่นบ่
นี่ ปลาไข่เต็มท้องเลยนี่
โอ้ย
แม่น
แมงมันหรือแมง
ปากเซนั่นนี่ มันโตนั่นนี่ แมงมันไทยปากเซ
แม่นบ่
แมงน้ำบ่แม่นบ่
แมงหยังเขาเอ่ย
แมงน้ำหมากบ่ แมงมันเหรอวะ
แมงยงโยยงโยยงโยน
เอาลงหานั่งเกี่ยวกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากนอนก็นอน ผู้ใดอยากนั่งก็นั่ง จัดไปโลด เอ้า นอนแล้วบ่นะ
ไปเจ้าของนา ปัจจุบันบ่ได้เกี่ยว ข้างอีไตหลอด อีไตรับ อีไตเปื่อย อีไตวาย
<laughs>
โอ้ย เจ้ามีกระจกกับพ่อยังมาเอ้ย ก็ให้ได้ ใส่แห้งจนได้เป็นอย่าง
บ่จักแดดจักฝนบ่
ทั้งแดดทั้งฝนหกบ่มี อันนี้โดนสบายสบาย
สบายสบาย อยากนั่งก็ได้บ่ อยากเกี่ยวนอนก็ได้
สบาย แต่ว่าหน้าเจ้าได้นั่งแบบนี้บ่กะบ่
<laughs>
สบายเด้อเดี๋ยวนี้
ผู้ใดมักนั่งก็มาทางนี้ ผู้ใดมักสูงก็ไปทางนั้น
คักอีหลีเนาะ
เอานั่งนั่ง
เอาสเก็ตมาสิคักเนาะ ได้พักผ่อนหย่อนแอวไปนะ
มื้อแลงน่ะยู้ล้อเอาโลด
สตรอเบอรี่ก็นั่ง
หายากเด้อ นาที่ได้นั่งเกี่ยว
หายากเด้ ไปมานี่สามสี่ท่งแล้วเด้ หาก็มาพ้อนาสวรรค์น่ะ เอาเฮ็ด เอาเฮ็ด พุ้น พ่อเฒ่ากัน พ่อเฒ่าซีก็นั่งเกี่ยว จนได้นั่งเกี่ยว
ลูกทะแม่ ลูกเกี่ยวทะแม่
โอ้ย
นี่ต่อเฟืองทางเต็ด โอ้ย
ต่อเฟืองถังยังก่อ
ต่อเฟืองทางเต็ดเด้อ เอาไปเอานี่นั่น
บ่จังหวะนั่งจังหวะลุกก็จะลุกแห้งเลยนั่งแห้งเลยเนาะ
สารวัตรเตี้ยลง มีสารวัตรผู้เดียวได้มาเกี่ยวข้าวนี่นะ
แม่นอยู่
แน่
ม่วนบ่แม่เสี่ยวนั่งเกี่ยว มื้อแลงเอาสาดเนาะแม่เสี่ยวเนาะ มื้อแลงเฮาเอาสาดลงมาเกี่ยวเนาะ เฮาปูสาดเฮาก็นอนเกี่ยวนั่งเกี่ยว เมื่อยเฮาก็จิบน้ำไป เมื่อยเฮาก็นอน เอาหมอนลงมานอน
สับเอาสับเอาบ่ เอาสู้ๆ
รออยู่ตรงนั้นก่อนได้ไหม ตรงที่ใครๆ ก็คอยมา
เที่ยวบ่ได้ พอเที่ยวมึงน่ะมาใส่ เขาลำสารวัตรเตี้ยลง
เจ๊ แบบนี้น่ะเจ้าระวังเด้อ พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยว สงสัยสิได้ไปนำกันละเบิ่งตรง
จ้า
ระวังเด้อ
แม่เสี่ยวน่ะก็บ่ได้ม่วนเลยนี่
จักเราแพงกันส่ำใดแล้ว แพงกันแต่สองคนนี่
กับแพงแต่ว่า
เบิ่งแล้วแมงมันเก็บ เจ้าเก็บไว้ให้เมียเขาก็ยังเอามาสู่พ่อเสี่ยวเขากิน
แมงมันของแม่ม่านก็ยังเอามาทอดให้แม่เสี่ยว
เจ้าว่าเขา
พ่อเสี่ยวกิน
เขาเฮ็ดบ่ค่อยนะ ข้อยจนบ่ถืกรางวัลที่หนึ่ง สิลอบสังหารข้อย
ย่านบ่
คันเมียถืกเลขพันว่า
มีหัวเลย
ผัวกะ เออเนาะ ห่อหมกแท้ที่สิมานี่นางเมียพันว่า
ยินดีต้อนรับเด้อทุกคน
บ่ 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 ต้อนรับก็บ่อยากมาปานใด <laughs> แม่เฒ่า อดเอาแม่เฒ่า จักหน่อยมันก็เบิดละข้าวเตี้ยนี่ บ่แม่นสบายเด้บ่ อดเอาเดี๋ยวก็เบิดแล้ว
เกี่ยวข้าวแบบไทยสะหวันนะเขตทุกคน
เกี่ยวแบบสารวัน
ใครที่เกี่ยวข้าวแบบไทยสารวัน
เตี้ยลง เตี้ยลง สารวันเตี้ยลง
ลงแล้วเมื่อควายเล่น
เตี้ยลงละเหมือนหงส์เล่นน้ำ เตี้ยงามๆ และเตี้ยต่ำจำดิน
แม่นบ่
ใครที่จำยังกะจิสีจำ
สารวันลุก
สารวันลุกขึ้น
เอาลุกขึ้นละแม่
มันนั่งเลยแล้วบ่
ลุกบ่ได้แล้วมันนั่งเลยแล้ว
ลุกขึ้นแล้วก็ขอเชิญนั่งต่อ
ว้าย นั่งต่อต่อตอดได้
เชิญพ่อเข้ามาร่วมนำ
จักม่วนบ่ม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว
สวรรค์นี่บ่
เข้าสวรรค์นี่
เอามาแต่ไสเนาะ
เดี๋ยวลงเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง
ลูบคอ
ลูบคอก็ได้ สิมีบุญวาสนาได้ลูบคอแม่เสี่ยวอยู่บ่
นางเกี่ยว นางเกี่ยว
พอเสี่ยวกับแม่เสี่ยวมันวางแผนสิฆ่ามันไอ้เสี่ยวมันบ่ถืกเลย
ระวังเด้อ เขาสิใส่ยาเบื่อในกับข้าว
ขนาดบ่ทันได้ถืก เขาสิวางแผนฆ่าสมบัติไปนำกัน
พ่อเด้เนาะ นั่นแล้วอัน เทวดาเพิ่นก็จะว่า โอ้ย ว่าสิให้หวยอยู่กะ ย่านเจ้าบ่ได้ใช้เงินก็เลยบ่ให้
ปฏิว่าสิหาเมียแล้วแบบว่าหวยบ่ถืก เสียทุกอย่างเลยบัดนี้
อยากวางแผนไว้กะเถือกบ่ถืก อย่ามาแล้ววางแผนไว้ ยังก็เข้ม
สัญญาใจไว้กับพ่อเสี่ยว
สัญญาใจกับพ่อเสี่ยว
นางนี่เสียโง่บ่ฉลาดเฉลียว
ม่วนเด้
มื้อแลงนี่มึงต้องตายลูกเดียวบ่
ไปได้แท้เฮ้ย มันสิฆ่ากู มันบ่ได้ฆ่าเด้อ มันฆ่าคอ
โอ้ย ขี้เดียด
เออ กูว่ามันวางแผนไว้ มันสิฆ่ากู
บ่
ตกแลงมามัน
บ่แม่นเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย คนมีผัวผู้เดียวเบิดแก๊ง เว้าแนวใดก็คือ
โย เฮ้ย หมู่ก็ได้มาหลายแหละ มาลาก็จนนับบ่ฮู้เลย จัดใส่กระสอบไว้ก็จนสิว่าจักกระสอบ กูก็เฮาก็ได้ผู้เดียว ฮะ
สอบหญ้า
สอบหญ้า สอบข้าว
แลงนี่บ่มีแอว
แล้ว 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 ขึ้นแม่นบ่
บ่ แล้วเข้าสูงต่อ เข้าสูงต่อ
สิเว้าคือแม่เสี่ยวมาลาบ่ ไฮ่นู่นกะสุก ไฮ่นี่กะสุก
บ่ ไฮ่นั่นกะเขียว ไฮ่นี่กะเขียว เฮ้ย
เคยกินข้าวเด้อ
ไข่ตี้ไข่นั่นกะสุก
เขียวอีก ไข่เขายังลุกขนอยู่
เอาอีก เอาอีก
ขึ้นไปมันสินั่งขายอยู่
บ่ได้เมื่อยอะไรใดมื้อนี้น่ะ ก็ดีแล้วเฮ้ย บ่เมื่อยนั้น
มึงก็บ่ถามกูแน่เว้านะ
ก็เลยบ่เมื่อย
ไม่ได้พักผ่อนไปนำในโตเนาะ
โอ้ แมงมันหลายได้นี่นะ
เออ คันเข่าแบบนี้มันอยากดีได้
แมงมัน แมงมัน
กบ ไปเลยพี่
ใส่ ใส่ ใส่
กบลูกเขียดโม่สู
เขียดโม่หรือกบ
กบ
ตัวน้อยแท้
โอ้ ยังซูนขาวะ
ปิ้นนำบ่ทัน เดี๋ยวสิให้โฟกัส โอเคได้แหละ จ้ะ กบพี่น้องไล่กบ
เอากบ กบ
เอามากบกูบ่พักขานแม่นแล้ว แม่นอะไร
เอาเลย
หากินง่ายง่าย
กบกูจะได้หักษาฉันมันสิเต้น
น่ะ
บ่
โอ้ย
อีหยังคือกินเสี่ยวเจ้าของ
กินง่ายอีหลีบ่ว่ากบเปิ้น อย่าพาวกะติล่ะ
สภาพตอนปั่นป่าบ่
เฒ่ากันไปแล้ว อยู่บ่ของเจ้าน่ะ ตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่นี่ก็มีนี่ นี่นะ ใจว่านะใจสา
โอ้
เอ้า
ว้าว
มันสิมีไข่มีลูกบ่จ้า
อู้ ไปแล้วกบข่อย เอาอีกไฮ่บ่ เอาอีกไฮ่บ่ นี่เอามันสุดแถวนี่ จังขึ้นพี่น้อง พักกินน้ำกินในก่อนจั่งลงอีก เกี่ยวจักบ่ายโมงจั่งขึ้น มันบ่ค่อยแดด นี่แมงมัน
แมงมันก็ได้ของแม่นะ
โอ้ แมงมัน ได้คนเก็บแมงมันพี่น้อง ได้หลายอยู่ไหมเฒ่า โอ้ ได้หลายเติบนะใช่ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู โอ้ แม่ทาบุญเพิ่นเก็บเด้อพี่น้อง ซอยกันหลายคน ได้หลายเติบพอได้ขั่วยอดเนาะ
แล้วเพิ่นเด้ มันผิดปกติเด้ คืนนี้แต่ตอด แต่มื้อนี้อยากให้มันตอด
มันติดต้นๆ ข้าง
มันติดต้นๆ ข้าง
โอ้ เสบียงอาหารครบพี่น้อง สาววันเต็มที่
พี่เด้อน้ำก้อน
อันนี้น้ำ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็เป็นลังผู้น้ำ
เปล่า นี่นะเปล่า
บ่
เรียบร้อย น้ำก้อน
อีหยังวะ ผู้ใดอันยาดีเจ็บแอวก็มีเด้ ข้าวเตี้ยเด้ เพิ่นจัดให้เต็มที่พี่น้อง เกี่ยวข้าวบ่สูงก็มียาดีเจ็บแอวพร้อม
จัดหนักจัดเต็มนะ
เอา กินแก้เจ็บแอว อีหยังหางแตน
บ่แดดพัดลม
หัวเข่าเธอแต่ฉันมาแย่งหัวเข่าฉัน
เดี๋ยวกินน้ำดีเจ็บแอวจักหน่อยจังสิลงลุยต่อไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่นี่บ่ เอาไฮ่นี่บ่สาววัน
แต่ไฮ่นี่มันงามต่างกันได้เนี่ยเนาะ
เออ อันน่ะติดภาคอันนั้น <laughs> งามต่างกันหลาย นี่ คันได้ข้าวแบบนี้สู่ไฮ่นี่ โอ้เนาะ คือสิได้ข้าวหลายขนาดพี่น้อง ใกล้แต่เกี่ยวข้าวนาสวรรค์มันเบิดอันฝนแล้ว ก็เลยมีแต่ลมหนาว เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง สองเฒ่าไล่งัวขึ้นไปกินน้ำแล้ว ไปมาพ่อเฒ่าเลินอันเกี่ยวตำหลังหมู่ก็สิแล้วก่อนหมู่คือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราตัดเอา เราตัดมื้อเดียวหนึ่งก็ยังได้บักหลายหนึ่งจุดสี่ครึ่งนะ ขนาดเราตัดผู้เดียวเด้อ ผูกอยู่ท่งนี่ก็ยากพี่น้อง หาบ่อนกินน้ำบ่มี บ่มีหนอง ได้เอาขึ้นไปกินอยู่บ้าน งัว ยามนี้นะยากเบิดเนาะ ทางหาบ่อนผูกบ่มี คันบ่เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละจักสบาย เรื่องเลี้ยงงัวก็ได้ ปล่อยเนาะ พ่อเฒ่าเลินตัดนะพี่น้อง เห็นบ่ แปนมาเติบเลย ลาวนี่แหละสิแล้วก่อนหมู่เนาะ ถ้าแม่นว่าข้าวลาวบ่ใส่ข้าวงัน ใส่ข้าวอันเตี้ยแดงเบิดนี่ แห้งแล้วเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าลาวดำก่อนหมู่ นี่แหละพี่น้อง เย็นสบาย เย็นสบาย ชาวนา โอ้ย ตอนนี้นะเวลาเที่ยงแล้วเด้เนาะสาววัน เกี่ยวอีกบ่
ใจเย็นๆ ยังหลกขนอยู่
โอ้ ยังหลกขนอยู่ หลกขนหยัง หลกขนเป็ดหรือหลกขนไก่
มื้อนี้น่าสิเป็นไก่
ไก่ น่าสิเป็นไก่พี่น้อง ต้มไก่ใส่โออิชิ
ขนไก่นะ โตส่ำกำปั้นนี่กำลังป่งขน
โอ้ เฉพาะดอกสัตว์ หลกขน กำลังหลกขนพี่น้อง เดี๋ยวถ่าอีกสักครู่ เกี่ยวแล้วจักไฮ่หนึ่งจั่งขึ้น พอดีเที่ยงขึ้นไปกินข้าวเลย จั่งบ่ยากรอ ไคแต่ว่ามันลมมันเย็นสบายนี่แหละ ก็เลยบ่ค่อยเมื่อยปานใด
มื้อนี้สิขึ้นเที่ยงพุ้นละ ประมาณเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่ง
มันบ่แดด
เพื่อย่างขึ้นฮอดก็พอดีบ่าย <laughs> ยามแลงเด้ซะ กินข้าวแล้วลงเลยบ่ ขึ้นจักโมงอีกตอนค่ำ
พุ้นแล้ว 6-7 โมง
6-7 โมงเนาะ โอเคซะนะ
ว่าไป โอ้ย เฮ็ดปานนั้น
เหมาให้เนาะ เหมาแล้วท่งนี้ก็ฟ้าวไปท่งใหม่เด้
แม่น คันซุมเฮาขึ้น 8-9 โมงแลงนี่พอดีมื้ออื่นได้ลงนาเจ้าเลยเด้นี่นะเนาะ
จักแล้ว จักสิไปนาไผแล้ว
เออ สมมุติว่า
สมมุติเฮาแล้วนี่ก็แม่นแล้วเนาะ
แล้วเนาะ เออ มันเกี่ยวทั้งเช้าทั้งแลง
แม่น
มื้ออื่นก็
นั่นมันก็บ่ได้หลายเด้อ
แม่น
เกี่ยวตัวนั้นน่ะก็ยาวต่อเลยของเฮา
ยาวต่อของเฮาเลย ของเฮาก็สุกเบิดท่งแล้วบ่
การเกี่ยวเบิดมื้อเด้ ทั้งเกี่ยวทั้งตัด
ตัดก็ได้คนเดียวตัด
แรงก็คนเกี่ยวเนี่ย
คนเกี่ยวจักคน คือว่าเจ็ดแปดคน คือว่า พรชัย เพราะว่ารถแสลกแหกโค้งซ้ำบ่
บ่ได้พักบ่ บ่อยู่เถียง
ได้พัก
มันก็ได้โอกาส
หน้าจนแหก ไคอยู่บ่บาดเบิดหน้า
เนาะ ดีแต่ถลอก
เออ มี คือว่าแถวหน้ามาดำขลือเลย เออ
อันนี้ก็โปกเปิดเบิด อันนี้แล้วมันถึก
บ่ได้แม่นว่าน้อยๆ ได้ลง ข่อยยังได้ลง
นี่มันถึกในนี่ แล้วก็ขอแขนขาตาม
ข่อยน่ะซาเล้งได้ลง มันได้ข่อยจะไปในภาคอันในแคมป์ในกระโตงัวกระควายนะบ่
เอ้า ก็เกือบแล้วเทื่อหนึ่ง พ่อเฒ่าขี่ไปนำก้นลาว มาลาวมาเบรกอยู่บนข่อย <laughs> เกือบเฮานะ
เอาไปอยู่กระโดดไปก้อนมันและซาเล้งตกอยู่บนไฟ
คันลมเย็นแนวนี้ก็ไคอยู่พี่น้อง เกี่ยวข้าวแต่ละมื้อเนาะ มันก็สบายเนาะ เกี่ยวข้าว
พอรถหักมันสาม
บ่ว่าบัดไปนาเฮาแหละสิเป็นอีกบัด สิฮ้อนอีก กินแล้วน้ำนะแม่เฒ่าบุญ กินแล้ว
ลุกกันโถ
ก็เดี๋ยวบ่ทันได้กิน
พอรถหัก คนน่ะมันเป็นหยังดอก
แป๊บไปลง ไปลงเลยนะคะ
รถไถได้อยู่น่ะ
รถซาเล้งพ่อเฒ่าลงในไสซะ
มอนได้ลง
รถซาเล้งเจ้าลงในไสซะพ่อเฒ่า
มอนได้ขับนะฮะ กันเขาญาติมันเขาให้
เวียดมันก็ลงทั้งท่อทั้งน้ำจับนะ
นี่เด้พี่น้องนี่
มันตีโค้งบ่ทัน
ในโค้งอำมาลานี่ผู้ใดก็มักลงในนี่แหละ ไผก็มีร่มในนี่แหละ มีแต่มาสะแลกในนี่เบิดทุกคน
อำมาลาก็ลงไปนอนในนี่
อำมาลาก็นอนในนั่นแหละ เขาจะเอิ้น
ตาคำบอนก็ลง
เขาจะเอิ้นโค้งอำมาลาบ่
ปีใหม่แต่ว่า
เฮือนโศกอำมาลา เดี๋ยวพักจักหน่อยก็สิเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง จั่งสิขึ้นไปหากินต้มเป็ดต้มไก่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ทีมงานเกี่ยวข้าวสามัคคีกัน สบายอีหลีพี่น้อง ลมเย็นแบบนี้นะ
ชีวิตแล้วล่ะ อันเขานั่งเกี่ยว
วิดแล้ว เขานั่งเกี่ยว